สวัสดีนะครับมิตรรักแฟนหวยนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่านะครับก็สำหรับในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นในสูตรสงกรานต์นะครับมานะครับสูตรเลขเอียงนะครับก็เป็นสูตรสงกรานต์นะครับเนาะก็ซึ่งนะครับใช้ได้เฉพาะนะครับในช่วงสงกรานต์นี่แหละ นะครับมาดูกันว่าสูตรนี้จะเป็นยังไงซึ่งย้อนกลับไปในงวดในปีก่อนๆนี่สูตรนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับลองมาดูกันนะครับว่าสูตรนี้จะเป็นยังไงว่าจะเฮงว่าจะปังกันหรือเปล่านะครับก็สำหรับในชุดโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับเดี๋ยว สักประมาณวันพุธแล้วกันนะครับพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนาะอ่านะครับเดี๋ยวได้ดูกันโค้งสุดท้ายบนล่างเน้นๆให้นะครับลงให้ในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนี่แหละนะครับเนาะสลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะ นะนะครับนั่นแหละครับแล้วก็ ก็มาบ้านแล้วเนาะนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับ คนร้อยเอ็ดนะครับเนาะอยู่ปทุมรัฐนะครับก็นะครับใครที่เดินทางมาเที่ยวนะครับหรือเดินทางนะครับกลับมาพักผ่อนกลับมาเติมพลังนะครับก็ยังไงก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็คงจะเล่นสงกรานต์ไม่ได้หรอกนะครับเนาะนี่แหละนะครับแต่ถ้าแปลงนะครับเนาะ อ่ะนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีกับในสูตรนี้สูตรสงกรานต์นะครับขอให้โชคดีเฮงปังๆกันนะครับผมว่าในสูตรนี้มีโอกาสเนาะเพราะว่ามัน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 ใช้ไม่ได้ทั้งปีนะครับมันจะมีเฉพาะในช่วงที่มันใช้ได้นะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันมันบ่แน่เลยครับเนาะอาจสิมาสามตัวก็ได้นะครับเนาะเออนะครับเนาะอ่ะนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆนะครับในการติดตามทุกๆช่องทางกันเลยนะครับใครที่อยากได้เลขเด็ดนะครับที่ตรงต้นไม้นะครับ ที่เคยไปขอบ่อยๆนะครับก็เคยถูกบ่อยอยู่นะครับแล้วแต่บางงวดเนาะบางงวดก็เข้าบางงวดก็ไม่เข้าก็แล้วแต่ดวงจริงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่ได้ขึ้นอยู่กับ นะครับผมเป็นเพียงผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวเนาะขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับเนาะก็ยังไงก็ก็ก็ไปดูกันได้เนาะสำหรับในที่ขอที่ต้นไม้ที่ไปในคืนวันพระนะครับซึ่งนั่นแหละครับเนาะซึ่งก็ไปขอบ่อยแล้วนะครับก็เลยไม่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับเนาะ <laughs> วันพระกระซังนะครับไปขอดูแล้วนะครับเนาะถ้าเกิดไปครั้งแรกนี่ก็ก็จะมีหวั่นๆอยู่นะครับเนาะยังไงในที่ช่องอยากถูกหวยนี่ชื่อช่องว่าอยากถูกหวยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว กลับมาบ้านนี่เดี๋ยวรอดูนะครับเผื่อไปหาแนวทางที่อื่นนะครับยังไงก็ฝากไปติดตามกันได้นะครับก็ต้องขอบคุณเนาะสำหรับในการติดตามทุกๆช่องทางกันเลยนะครับที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับยังไงสูตรสงกรานต์เนี่ยนะครับก็ขอให้เฮงขอให้ปังกันนะครับสำหรับในสูตรสงกรานต์ นะครับยังไงก็ไปดูกันนะครับว่าจะได้ในเลขตัวไหนเด้อนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับในสูตรนี้สูตรสงกรานต์นะครับใช้ได้เฉพาะช่วงสงกรานต์นะครับก็ลองมาดูกันเนาะยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็เดี๋ยวใกล้ๆนี้นะครับเดี๋ยวจะมีชุดสรุปโค้งสุดท้ายบนล่างเนาะในงวดที่แล้วพลาดไปในงวดที่นี้นะครับเน้นๆเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็คือจะนำนะครับในงวดของวันที่หนึ่งเมษายนนะครับก็คืองวดก่อนวันที่สิบหกอ่าช่วงสงกรานต์เนาะนะครับ ซึ่งเนี่ยนะครับอันนี้เป็นหนึ่งเมษาของแต่ละปีนะครับตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเข้ามาตลอดยังไม่หลุดจนถึงปีห้าสี่แล้วก็ในงวดล่าสุดนะครับที่ออกนะครับก็จะเป็นในที่ในเก้า เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง แปดล่างหนึ่งศูนย์ นะครับมาดูกันว่าจะได้ในเลขไหนเนาะซึ่ง ในปีหกสามนะครับวันที่สิบหกไม่มีเนาะก็คือหยุดโควิดนะครับก็ไปเริ่มวันที่หนึ่งมิถุนายนนั่นแหละนะครับเนาะก็หยุดนะครับหยุดกันมาก็ แต่สูตรเนี้ยนะครับก็คือเข้ามาเรื่อยๆนะครับดูยังไง เนาะ หลักแสนหลักหมื่นหลักพัน จะไปเข้าบนในงวดถัดไปต้องมีติดมาสักตัว นี่นะครับงวดนี้ มาในที่ในสองอ่ามาในที่ในศูนย์ขออภัย เนี่ยศูนย์ ดูหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะครับ ดูในปีห้าแปดนะครับ นี่เลยครับ แสนหมื่นพันหกศูนย์ห้า นะมีทั้งหกทั้งศูนย์เลยนะครับเนี่ย แล้วก็ในปีห้าเก้านี่ ศูนย์หกหกนะนะครับก็มีทั้งหกทั้งศูนย์เลย นี่แหละครับ ในปีหกศูนย์นะครับ สามเก้าสองนะเห็นไหมครับ มีเก้าสองนี่ มาบนทุกงวดเลยนะครับยังไม่หลุดเลยเนาะส่วนในปีหกหนึ่ง มาในที่ในหลักพันเนาะ มาสองนะควบสองอีกแล้วนะครับเนาะควบสองมาสี่ปีติดเลยเนาะส่วนในปีหกสอง ก็มาหนึ่ง อ่าวันนี้มาน้อยหน่อยมาเด่นตัวเดียวนะครับ หลักแสนไปเข้าในหลักหน่วย แล้วก็ในปีหกสาม ซึ่งหกสามเลื่อนไปออกนะครับแต่ก็ยังมาเนาะ แต่มันเป็นหลักร้อยห้านี่ หนึ่งมิถุนายนนะครับ แล้วก็กลับมาสงกรานต์อีกเหมือนเดิมในปีหกสี่เนี่ย ซึ่ง นี่เนาะ มาในหลักหมื่นนะครับมาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลัก หน่วยบนนะครับ ในปีล่าสุดนี่ก็ต้องเป็นเก้าเจ็ดศูนย์นะครับ เก้าเจ็ดศูนย์ที่จะมาในเด่นบน ยังไงก็ขอให้มานะครับแบบนี้เนาะ เก้า เจ็ด ศูนย์ เด่นบน ซึ่ง สูตรแรกนะครับงวดแรกเนาะที่ลงให้ในงวดแรกในดับ ดับบน ดับบนนะครับดับสบนะดับสิบบนเนาะ ก็จะมีเจ็ด หก เจ็ดนะครับ ก็ไม่แน่นะครับเลขดับอาจจะมาก็ได้เลขดับอาจจะมาเป็นตัวเด่นก็ได้นะเนี่ย ให้มาสองสูตรเลยดับนะครับอาจจะเป็นเด่นเจ็ดก็ได้เนาะส่วนในดับหน่วย ดับหน่วยบนนี้ก็จะมีสองนะครับ สี่ศูนย์ เนี่ย เลขดับอาจจะมาก็ได้เนาะแต่สูตรเนี่ยสูตรแรกเนี่ย ดับมาเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่งวดยังไม่หลุดเลยนะครับสำหรับในหน่วยบนนี่ ก็ใครติดสองไว้หน่วยบนนี่ก็ก็ลองขยับไปหลักสิบก็ได้หรือเป็นหลักร้อยหรือไม่แน่นะครับก็อาจจะหลุดในงวดนี้ก็ได้นะครับเนาะ นี่แหละนะครับเนาะเนี่ย ก็ลองนำไปนะครับนำไปจับกันดูสำหรับในสูตรนี้สูตรสงกรานต์ก็ลองมาจับคู่เลยดีกว่านะครับเนาะ ซึ่งเรามาไล่ดูกันแบบนี้ ดูในห้านะครับห้าในหลักหน่วย เนี่ย มีมาสามงวดเนาะ งวดปีห้าเจ็ดหกหนึ่ง นะครับห้าเจ็ดหกหนึ่งแล้วก็จะเป็นในที่หกสี่เนี่ย สังเกตว่า ห้ามาเนี่ย ในหลักหน่วยเนี่ยมันจะติดหกมานะครับ นี่มีหก นี่ก็มีหก นะครับ แล้วก็มีหก แล้วก็ล่าสุดเนี่ยซึ่งเป็นศูนย์นะมีมาสามงวดเหมือนกัน นะครับ ศูนย์นะครับ ก็จะมีมาศูนย์อีก ศูนย์ ก็จะมีมาศูนย์อีก ศูนย์ มาอีกแล้วศูนย์มาอีกแล้วนะครับเนาะ <laughs> อ่ะนะครับก็ลองดูมันจะคู่กันกับเลขไหนศูนย์เนี่ยนะครับ ดับ นี่ก็มาติดตรงนี้ด้วยเนาะเออก็แสดงว่านะครับ เอศูนย์บนนี่น่าจะไปในหลักสิบเนาะ แล้วหลักหน่วยล่ะนะครับจะเป็นตัวไหน ได้บ้างนะครับ ก็หรือว่านะครับ นี่ตัวนี้นี่ จะมาเป็นในหลักหน่วยบนนะครับ ก็ไม่แน่นะครับเนี่ย เก้านี่ยังมาหนึ่ง สอง สาม สามปีติดได้เลยนะครับทำไมเจ็ดจะมาไม่ได้นะครับเนาะทำไมเจ็ดจะมาสามปีติดไม่ได้นี่นะครับ แต่ปีนี้เนี่ยมันไม่ได้ออกวันที่หนึ่งอ่าวันที่สิบหกเมษายนเนาะมันออกวันที่นะครับหนึ่งมิถุนายนเนาะสำหรับในปีหกสามนี่ เนี่ยก็มาเจ็ด เจ็ด วันนี้อาจจะเจ็ดอาจจะเป็นศูนย์เจ็ดออกก็เป็นได้นะครับหรือไม่ก็ลองลองเผื่อไว้ อาจจะเป็นในเลขนี้นะครับ นี่ ก็น่าสนใจอยู่นะครับเนาะซึ่งถ้าดูแบบนี้อีกแล้วนะครับ เนี่ย ในหลัก พันเนาะให้มาสองเนี่ยมันสองปีติดมันอยู่ในตำแหน่งเนี้ย แล้วมันก็มีมาสอง เนาะ แล้วก็ จากที่สังเกตดูมันที่มันมีมาติดต่อกันนี่ ในหลักหมื่นเจ็ดกับเจ็ด งวดก่อนก็มาเจ็ด นะครับในหลักหน่วยนี่หรือว่ามันจะมาเจ็ด ในหลักหน่วย มันจะเหมือนกันกับสอง หรือเปล่า นะครับ อันนี้เราก็มารอลุ้นกันเนาะนะครับซึ่งเอาในหลักแสนหลักหมื่นหลักพันเนี่ยเป็นหลัก ที่จะมาในเด่นบนนะครับ นี่แหละเนาะ หรือว่าจะเป็นในเลขนี้นะครับที่มานะครับก็ ศูนย์มันศูนย์ไหนออกแล้วบ้างนะครับ น่าจะนะครับเหลือ นะครับศูนย์ไม่กี่ศูนย์นะครับที่จะมาออกนะครับเนาะ อืม ช่วงนี้เนาะเอาช่วงที่มันศูนย์เยอะๆนี่ ศูนย์แปดมาแล้วศูนย์สาม ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สามยังมาสองเลยนะครับ อาจจะเป็นนี่แหละที่มันออกมาแล้วนี่ นี่หรือข้ามไปเป็นในศูนย์หกนี่ เนาะนะครับศูนย์สามยังมาออกตัวเดิมเลยนะครับ กับศูนย์แปดศูนย์เจ็ดนี่หรือศูนย์ห้านี่จะมานะครับเนี่ย ก็ลองดูเนาะเอาเพิ่มไปศูนย์ห้านะครับเนาะเพื่อจะมีคนหมัก นี่เลยครับ สามตัวนี้ถ้าถามผมผมชอบตัวไหนที่เขียนให้ตัวแรกนะครับ เนี่ย เก้ายังมาสามปีติดเลยเด้อนะครับเนาะ เก้า เก้า เก้านะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สองนะครับเจ็ด สามอาจจะมาอีกก็ได้นะครับเนาะได้ เนี่ยเนาะที่ออกศูนย์ ศูนย์เหมือนกันนี่ ก็ ยังมีศูนย์มาอีกนะครับเนี่ย ศูนย์ในหน่วยหน่วยล่างเหมือนกันศูนย์ก็ศูนย์มาบนศูนย์นะครับอันนี้ศูนย์มาล่าง นะศูนย์ อันนี้อาจจะมาบนหน้าสลับกันเนาะนี่บน ล่าง แล้วงวดนี้ก็ต้องเป็นบน ยังไงก็ขอให้เป็นอย่างนี้นะครับสำหรับในสูตรสงกรานต์นะครับเนาะก็ลองนำไปดูเนาะนะครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่ามันจะออกตัวไหนก็ลองเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่จะถึงนี้นะครับนี่แหละนะครับสถิติ ที่ วันที่หนึ่ง หนึ่งเมษายนนะครับ นี่แหละนะครับเนาะวันหนึ่งเมษาเนี่ย ก็ลองดูนะครับเนาะว่า นะครับมันจะเป็นเหมือนเดิมอีกไหมนะครับก็ลองไปดูนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับฝากติดติดตามกดกระดิ่งเนาะนะครับติดตามได้ทั้งสองช่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชัยดวงเฮงหรือจะเป็นในหวยเด็ดจัดไปนะครับโค้งสุดท้ายบนล่างลงที่นี่นะครับก็จะเป็นในหวยเด็ดจัดไปเนาะลงจุดโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับ แต่เจ็ดเรียงแบบนี้มาสวยเลยนะนะครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ดเรียงลงมานะครับ เนี่ยนะครับก็เว้นมา ปีหกสามเนาะที่โควิดนี่ แล้วก็มาแล้วก็เว้นมานะครับ อ่ะนี่แหละครับก็แต่ศูนย์ก็มาเยอะเนาะศูนย์กับหกนี่ ศูนย์กับหกนี่ อย่างงวดนี้ที่ไม่มีศูนย์กับหกเลย แต่ศูนย์กับหกนี่มาเยอะนะครับเนาะมาเยอะก็ลองดูนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีเนาะผิดพลาดประการใดนะครับหรือวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพิ่งเห็นนะครับ หรือว่าจะมาหกศูนย์นี่นี่หกศูนย์ หกศูนย์ หกศูนย์ หกศูนย์นะครับมานะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่หกศูนย์เลยนะครับเนาะวันนี้หรือว่าจะเป็นในเลขนี้นะนะครับก็ลองดูนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ